มีร้านข้าวเปิ๊บมาแนะนำกันอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่บ้านนาต้นจันเนี่ยมีร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้าน ข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะฮะ นี่ครับ คุณยายก็ยืนอยู่นี่ครับ เสื้อสีแดงๆนี่แหละครับ ก็ร้านนี้ค่อนข้างจะมีคนพูดถึงแล้วก็ ชอบกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เลยจะจำเป็นจะต้องพามาชมซะหน่อยนะฮะว่าหน้าตา ข้าวเปิ๊บที่คุณยายทำเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูภาพกันครับ ดูคุณยายทำไปด้วย
ก็ต้องใส่น้ำเด้อ
นี่แหละครับ พอทำเสร็จออกมาก็จะเป็นภาพนี้นะฮะ ก็คืออันนี้เราถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูนะครับ เป็นข้าวเปิ๊บใหญ่เครื่องนะครับ
คนเดียวเนาะแอวเขา ดูมือ ถ้าไปยุ่งกับมันประเทศไทยอ่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวแบะลองมาจานหนึ่งดู
ก็ฮะน่ะ
ไอ้นี่ไอ้อย่างก็กากหมูลำพูนแล้วไปสาบ
แล้วก็คุณยายยังทำ
มี ไปว่าไปลองดูอ่ะ
นี้ด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวแบร์ก็คือเป็นแบบแห้งนะฮะ
อันเนาะอันใหม่
ห่อใบตองน่ากินมากนะครับ